สวัสดีครับพบกับช่องชาวนาพา戯สวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มา ดันตอไม้นะครับ เป็นการเคลียร์พื้นที่ก่อนไถเตรียมแปลงเพื่อปลูกยูคานะครับ แปลงนี้เราจะปลูกยูคาลิปตัสนะครับ ตัวพื้นที่นาก็ประมาณ 12 ไร่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ วันนี้เลยเอาเจ้า M5000 มานะครับ ตัว Kubota M5000 มาใช้เพราะว่ามันเป็น 4 wheel drive นะครับ ก็ พื้นนาค่อนข้างลื่นนะครับ ขนาดปลายปียังมีฝนตกเลยครับ พอถ้าเอาตัว Ford 5,000 มาใช้คง ดันไม้ไม่ไปครับ เพราะว่าพื้นมันลื่นมากนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ มันก็ ฝนก็ตก เริ่มตกนะครับ ตกตั้งแต่ปลายตุลา มาถึงพฤศจิกานะครับ ต้นพฤศจิกา ก็ยังไม่ยอมหยุดสักที แล้วก็เลยพื้นก็เลยเริ่มแฉะ เล็กน้อยนะครับ มันทำให้รถ ถ้าคันใหญ่แล้วน้ำหนักมากมันก็จะ ลื่นนะครับ มันดันไม่ไป ก็เลยต้องใช้คันนี้มาดันนะครับ ก็ คันนี้ก็จะดันพวก ไม้ใหญ่ๆจะดัน สู้ตัวรถ Ford 5,000 ไม่ได้นะครับ เพราะว่า น้ำหนักตัวรถมันจะ Ford 5,000 มันจะน้ำหนักมากกว่าตัว Kubota M5000 ตัวนี้นะครับ แต่ว่า เราก็ พอดันได้ครับ อันไหนใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ มันก็พอ ไปไหวนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ก็ ดันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นการดันขึ้นคันนาครับ เอาไปไว้ใน ข้างร่องน้ำไว้ก่อนนะครับ ก็ มันจะได้ไถได้สะดวกนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นเศษกิ่งไม้เก่าๆที่มันผุแล้วนะครับ มันก็จะดันแต่มันลื่นนะครับ เนี่ยดู ตัวพวกฟางอะไร เศษฟางยังพัน ล้อนะครับ มันลื่นแต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่าเป็นโคลนมาก ยังพอไปได้นะครับ จังหวะว่ามีตัวดินยุบอ่ะมันก็มีนะครับ เพราะเวลาดันตัวนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าดันแล้วเราไป ฟรีล้อมากนะครับ คือทำให้ล้อฟรีอ่ะ ดันแบบ ไม่ ปล่อยจังหวะให้มัน ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาดันเนี่ยผมจะ สลับข้างไปนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ถ้าเราไปดันแล้วก็ฝืนรถมากเกินไปเนี่ย จะทำให้ เฟืองมันเสียหายนะครับ เฟืองหน้ามันจะรูดเร็วนะครับ คือถ้ามันเป็นฟรีมากๆนะครับ เนี่ยผมจะ พยายามไม่ฟรีล้อนะครับ อันนี้มันก็ ถอยมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวก็จะ ลองดันอันนี้ใหญ่ดูนะครับเนี่ย อันนี้เป็น ตอไม้ใหญ่เลยครับ ก็จะดัน ไปยากนะครับเนี่ย เวลาเป็นง่ามเป็นอะไรครับเวลาดันตอไม้ต้องค่อยๆดันนะครับ ไม่งั้นรถจะเสียหาย เดี๋ยวก็ไม่เสร็จงานกันพอดี ก็เลยต้องค่อยๆนะครับผมจะดันแบบนี้นะครับ ค่อยๆไปนะงัดขึ้นแล้วกิ้งมันไปนะครับ แล้วก็ถอยหาจังหวะนะครับ แล้วก็ค่อยๆไป มันก็จะเมื่อยหน่อยนะครับก็เปลี่ยนเกียร์ไปมาเปลี่ยนเกียร์ไปมานะครับ แต่ว่ารถคันนี้มันก็ ขับไม่ ใช้กำลังเหยียบคลัตช์ก็ มันจะเบากว่าตัว Ford 5000 ที่ผมใช้อยู่นะครับ เพราะว่าตัว Kubota M5000 นี่จะมีน้ำหนัก ตัวเบากว่านะครับ เนี่ยจังหวะว่าเห็นไหมมันจะลื่นนะครับมันจะดันยาก เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทิศนะครับเปลี่ยนมาดันด้านขวานะครับตรงนี้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ก็ต้องมีการกลับรถเล็กน้อยนะครับ นี่ มันต้องมาแบบนี้ครับ เวลาดันนะครับเปลี่ยนเป็นข้างนี้ครับ เนี่ย มันก็จะ สะดวกขึ้นครับเดี๋ยวผมปาดคันนาทิ้งก่อนนะครับเนี่ยต้องปาดทิ้ง เวลาพื้นมันเสมอมันก็จะดันง่ายนะครับ ถ้าไปดันแบบพื้นเอียงเนี่ย จะค่อนข้างดันยากนะครับ ต้องให้พื้นมันเสมอนะครับ ตอไม้ที่ดันก็มันจะเป็นตอไม้แห้งแล้วนะครับ ก็มันจะเบากว่าพวกตอไม้สดๆนะครับ ถ้าดันตอไม้สดๆคงจะหนักกว่านี้นะครับ คงหนักรถกว่านี้ อันนี้เขาเป็นการ จ้างรถ แมคโครครับหรือว่าเขาเรียกรถจกอะไรตามแต่ที่คนเขาเรียกนะครับ ให้มาขุดดิน ขุดต้นไม้ออกให้นะครับ แล้วก็ เราก็ทิ้งไว้ เกือบปีมั้งเป็นปีแหละ มันก็เลยแห้งประมาณนี้ มันก็จะดันง่ายเพราะว่ามันเบากว่านะครับ อันนี้มีอะไรเนี่ยผม สังเกตอะไร เอาดันต่อ <laughs> ไม่รู้มีอะไร ดังก็ไม่รู้ แล้วก็ นี่ครับพอเราเปลี่ยนจังหวะอ๋อ ผมเปลี่ยนมุมกล้อง จำไม่ได้เหมือนกัน มุมกล้องมาข้างนี้เนี่ยมันก็ลงไปละ ทีนี้เรามาดันเศษหญ้าที่มันเหลือนะครับ ก็มันจะพันกับดินครับแล้วก็ เป็นกองกองมันก็เวลาไถมันจะไถยากนะครับก็เลยต้องดันออกนะครับ ก็ เนี่ยค่อยๆดันไปขยับขยับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมันก็พ้นเองนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมนิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางก่อน เวลาดัน พวกเศษไม้ก็อย่างนี้ครับวิ่งวนไปวนมานะครับ ถ้าอยู่กับที่มันก็จะขึ้นยากครับเปลี่ยนทิศเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆครับ มันก็ จะดันไปได้นะครับอันนี้ หนักไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนทิศนะ เนี่ยต้องหามุมดีๆนะครับ เอาเศษเล็กๆเนี่ยไปละนี่อันนี้ฝืนรถนิดนึง นะครับ มันก็จะลื่นนะครับเพราะว่าพื้นมันลื่นนะมันต้องไปหน่อย ไปได้ละเรียบร้อย ยังเหลือท่อนไม้อีกท่อนหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะดันให้ดูนะครับ มันก็จะลื่นแบบนี้แหละครับเวลา ทำงานช่วง ต้นฝนปลายฝนอะไรเงี้ยครับ อันนี้นาก็ปล่อยน้ำจนแห้งหมดแล้วนะครับ ก็ยังชื้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมัน มาทีหลังครับฝน เหมือนฝนเปลี่ยนฤดู ไม่แน่ใจครับเปลี่ยนฤดูหรืออะไรไม่รู้ครับ ฝน <laughs> ปีนี้ฝนมาทั้งปีครับตลอด ตกบ่อยมาก เลยชื้นนะฮะ เนี่ยครับ เวลาเนี้ยจังหวะว่ามันดันมันก็จะดันยากนิดนึงเนี่ยมันไม่ขึ้นเนี่ย ค่อยๆไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปเอง ปึ๊บเปลี่ยนเกียร์ขึ้นมาถึงตอนท้ายของคลิปนะครับ ฝากกดติดตามช่องชาวนาพาทำสวนของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ